โอ้โหโอเคทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านสำหรับ patch ใหม่นะครับ Dawn of X นะครับหมุนแล้วภาพสั่นด้วยมือสั่นนะตื่นเต้น <laughs> โอ้ patch นี้นี่ถือว่าเป็น patch สุดท้ายของ channel เราแล้วนะฮะหมายถึงว่า patch สุดท้ายของ channel เราที่ดองไว้เนี่ยนี่ก็จะทันปัจจุบันแล้วครับมาดูกันเลยดีกว่าตัวละครใหม่ของ Dawn of X ไม่มีเราก็จะทำให้มันมีนะครับอันนี้เป็นตัวละครที่ตามมาทีหลังใน patch อันนู้น patch patch อะไรวะหลัง patch Defender ไหมทุกคนไอ้ล่าสุดก่อนนั้นเนอะหลัง patch Defender นะก็คือเซอร์ซี่นั่นเองครับเซอร์ซี่อ่ะเซอร์ซิสมาชิกอีกคนหนึ่ง เซอร์ซี่สมาชิกอีกคนหนึ่งของ Eternal เธอมีชีวิตใกล้ชิดกับเหล่ามนุษย์มากที่สุดตลอดชีฮะเธอมีชีวิตใกล้ชิดกับเหล่ามนุษย์มากที่สุดตลอดชีวิตอันเป็นอมตะของเธอในฐานะผู้พบเห็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์โลกมานานแส มานานแสนนนอานเธอร่วมกันปกป้องโลกใบนี้ไปพร้อมกับเหล่านักรบที่มีชื่อเสียคุณเห็นว่า แล้วก็งองูตกลงมาข้างล่างมากมายรวมถึงเหล่าอเวนเจอร์ เธอต้องการจะมีชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบมนุษย์และเธอก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อเผ่าพันธุ์ของตนเองเท่านั้นเธอยังต่อสู้เพื่อสิ่งมีชีวิตทุกหมู่เหล่าที่ใช้จักรวาลที่ร่วมกันโอ้โหคำแม่งแต่ดูเป็นตัวละครที่วิเศษสุดๆไปเลยฮะสุดยอดครับเจ๊ดูตัวอย่าง skill สำหรับดีไซน์ฮะคุณไม่ต้องห่วงเลยฮะ มาเป็นจอมเวทขนาดนี้มาเป็นเจมาเป็นรุ่นเจขนาดนี้สิบ สิบ สิบ และแถมยังเป็นตัวฟรีด้วยฮะนี่ปั้นทีสองเรียบร้อยเพราะมันเป็นตัวฟรีเนาะ skill หนึ่งฮะ เฮ้ย โอ้โหสิบสิบสิบรวดเร็วรุนแรงอลังการ skill สองฮะ อือหือ รวดเร็วรุนแรงอลังรวดเร็วรุนแรงอลังการ สิบสิบสิบ skill สามครับ กระทืบพื้นหมุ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 นโอ้โหแตกออกเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วยังมีรอยแถมมาอีกด้วยสิบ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  skill สี่ครับ โอ้โห แม่เจ้าโอ้ติดลงรัก ลงโอ้โหสิบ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 ครับนี่ตัวฟรีใช่ไหมฮะนี่ skill ห้าครับ โอ้โห โอ้โห มันจ้าซะแสบตาเลยสิบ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 เฮ้ย โอ้โห เป็น เป็นตัวฟรีที่คุ้มจริงๆ สิบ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 กลับมาดู Dawn of X ครับเรามาดูอันไหนก่อนดีฮะเรียงตามระดับความชอบก่อนแล้วกันนะครับในนี้นะฮะ ชุดที่ผมชอบน้อยที่สุดนะฮะคือชุดเดดพูลมีหนวด อืม อันเนี้ยเฟี้ยวสุดแล้ว X-Force อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยเห็นไหม เดดพูลมีหนวดด้วยเป็นในชุดท่านขุน เออ ดูตัวอย่าง skill หน่อยฮะ มันเท่ไหมเท่นะ เฮ้ยนั่งรถมาเลยอะ แล้วเป็นไม้ตะพดสองอันโอเค สำหรับดีไซน์นะครับแปดเต็มสิบนะครับผมยากุซ่ามาเฟียนะ skill หนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โห แจกเป็นอ่างเปาเลยเว้ยสิบครับ โอ้โหมันแจก buff เป็นอ่างเปาเลยเว้ย skill สองครับ โอ้โห โอ้โห บ้าเอ้ย แม่ สิบเต็มสิบครับผม โอ้โหไปไปแข่งกับดันเต้ได้เลย skill สาม เฮ้ย สิบเต็มสิบครับผมแม่โอ้โหปอง ยิงแล้ว สิบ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  skill สี่ฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มีท่า มีโพสท่า ผมให้สิบเต็มตั้งแต่โพสท่านอนเอกเขนกตั้งแต่เริ่มแล้วเมื่อกี้ จะมีไหมมีไหม โอ้โห เสียบเสียบเสียบ skill ห้าครับ นั่งรถ อืม อ้าว ลงมานอนรถระเบิดด้วย สิบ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  skill หกครับ เฮ้ยช่องการ์ตูน comic splash อ๋อนี่เหมือนเหมือนเหมือน โอเค โอเคอันนี้เหมือนเดิมเต็มเดิมนะฮะโอเค โหเหมือนกันป่ะชุดยูนิฟอร์มชุดขาวเหมือนกันเนาะ เหมือนกันเปลี่ยนแค่สีชุดเนาะแล้วก็ที่ชอบน้อยสุดรองลงมานะครับแต่เมื่อกี้ประทับใจไปแล้วนะ นี่ชอบน้อยสุดรองลงมาก็คือยูนิฟอร์มของ Nightcrawler Classic แต่ชุดดูดีนะ ดูหน่อย อือ เปิดตัวมาเอาไปเลยครับผมเจ็ดเต็มสิบแล้วมีฟึบฟับฟึบฟับ skill หนึ่งฮะ อ๋อห้าเต็มสิบนะครับ skill สองครับ ห้าเต็มสิบครับ คนงงเอ้าทำไมดาบต้องเยอะยังแยะให้แค่ห้ามันเหมือนเดิมเลยนี่ว่ะ skill สามฮะ อือหืออือหือ เก้าเต็มสิบครับ ก็มันก็ยังเทอยู่ skill สี่ครับ อืม ห้าเต็มสิบครับแต่แรงขึ้นนะ skill ห้าล่ะ ผ่านไปรูป X ห้าเต็มสิบครับ ขออะไรใหม่ๆได้ไหม skill หกหน่อย เฮ้ย เรียกพวก ไพ่เต็มพื้น อืมเจ็ดเต็มสิบครับผม ใช้ได้เลย Dawn of X ที่ชอบน้อยสุดในนี้นะฮะก็จะเป็นอันนี้ครับ Cable ตอนหนุ่ม ธรรมดาไปหน่อยครับชุด X-Men X of Sword สำหรับดีไซน์เอาไปสามเต็มสิบครับผมทรงไถข้างนะมัน อ่าเกลื่อนไปแล้ว skill สองเอ้ยดู skill หนึ่งก่อนนะครับ เฮ้ย ปักดาบก็ว่าห้าเต็มสิบ skill สองครับ โอ้ฟันฟันทิมสามเต็มสิบ skill สามครับ อืมหล่นใส่หัวอืม สามเต็มสิบ แต่น่าจะเก่งสุดแล้วล่ะดูแล้วอันเนี้ยนะ มายูใหม่อืมปล่อยแสงเหรอ ห้าเต็มสิบ skill ห้าล่ะ เอ้า skill ห้าเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมจริงไหมอ่ะ ล้านดาบเลยเหรอ แปดเต็มสิบแล้วกัน มันไม่ใช่ท่าถือปืนยิงแช่แล้วทำ damage infinity แล้วเหรอ อ๋อแต่เขาบอกว่าแรงโคตรเลยฮะ มันเก่งกว่าเดิม มันจะตัด skill ได้ flow กว่ามากเลยฮะ ยิ่ง ที สาม นี่สุดยอดไปเลย อ๋อ อันนั้นก็จะไม่เสียเวลายืนยิงแช่แล้วด้วยนะ โอเค โอเค ก็น่าสนใจเลย ดู skill หกครับ อืม ยิงและ act หล่อเฉยๆครับห้าเต็มสิบ โอ้ใช้ร่วมกันได้ด้วย โอเคครับโดยรวมก็ เฉยๆมากสำหรับท่า skill แต่ความน่าซื้อของยูยูนิฟอร์มคือซื้อเต็มสิบแต่ว่า ยังไม่ลดราคานะจ๊ะแล้วก็ อันนี้เนาะ Excalibur นะครับโลก Excalibur ดีไซน์นะครับสิบเต็มสิบครับผมนะครับผม ผมทนใช้ยูนิฟอร์มนี้มานานมากแล้วอันนี้ก็ดูธรรมดาธรรมดาไปมีอันนี้แหละฮะซื้อเต็มสิบแน่นอน เออดูดูเป็นโลกมากกว่าโลกอันนี้อีกนะ อันเนี้ย skill หนึ่งครับ เฮ้ย โอ้โหโผล่มาก็เปิดด้วย skill Psylocke เลยเลย มีใช้เป็น Nightcrawler ก่อนแล้วเป็น Psylocke สิบเต็มสิบครับโอ้โหว้าวฮะ นี่แหละนี่แหละ skill สอง อืมอืม โอ้โห สิบเต็มสิบครับ skill สามครับ อันนี้เคาน์เตอร์ป่ะเนี่ยโอ้โห ใช่ไหม ลองดูดิกระทืบ โอ้โห โอ้โหสิบเต็มสิบครับเอานี่มันฮาคิอันนั้นเลยนี่หว่า อืม skill สี่ครับ โอ้โห โอ้โห ใช้พลังที่ทั่วตัวตนจริง เจ็ดเต็มสิบครับ อันนี้คือเดินออกมาแล้วออกได้เลย อ๋อ เพราะตอนนี้ออกได้เลย เป็น skill แล้ว skill ห้าจากเดิมที่บินวนๆเป็นไงมั่ง โอ้โห เฮ้ยเขารวมมาพลัง สุดยอดนักดูดพลัง เป็นไงมั่ง สิบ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  ดู skill หกครับ โอ้ยแสบตา โอ้ แปดเต็มสิบครับผม เอ้ยสำหรับวันนี้แหละขอความน่าซื้อคือซื้อเต็มสิบแต่ยังไม่ลดราคาต่อไปครับอืม เนี่ยแหละ อันนี้ที่ที่ชอบที่สุดใน patch นั้นเพราะว่าคือไม่ได้ว่ามันเท่อะไรมากครับแต่ว่าแกมบิดมันเก่งมากมันไม่มียูมันก็เก่งอยู่แล้วดังนั้นแสดงว่ามียูนี้น่าจะเก่งกว่าเดิมอีก อือเขาบอกถ้าแสบตาต้องทำไงเมื่อกี้แสงสีฟ้ามันจ้ามากครับดังนั้นผมต้องแนะนำแว่น OPHTUS แว่นกันแสงที่นิยมในหมู่สตรีมเมอร์รวมไปถึงนักกีฬา e-sport ที่ใส่แล้วสบายตามาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทด้วยอีกต่างหาก skill หนึ่งฮะ สิบ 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 skill สองครับ สิบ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  skill สามครับ เฮ้ยไม่มีเป้สิบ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  skill สี่ครับ โอ้โห โอ้โหสิบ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 และดู skill ห้าเป็นไงบ้าง skill ห้า โอ้ โห สิบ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  ตัวนี้มันโคตรเก่งอยู่แล้วด้วยนะ เออยังไงยูนิฟอร์มต้องซื้อ อืม สิบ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  skill หกครับ โอ้เย่ โอ้กระโดดปลาด้วย โอ้โหทิ้งไพ่ลงมาสิบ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  แม่เจ้า บับเบิลก็ไปดูสตอมไงที่ตามมาทีหลัง patch ไหนว่านะ patch Inhuman เนาะ ยังไม่หมดเดี๋ยว X ยี่สิบสามนั่นตัวที่เราชอบที่สุดต้องไว้กินท้ายสุดใช่ไหมโอเคมาสตอมเลยฮะ skill หนึ่ง อันนี้สำหรับดีไซน์นะฮะอันนี้แปดเต็มสิบแล้วกันครับดูเทดูจ้าบ skill หนึ่งฮะ อืมโอ้โหแปดเต็มสิบฮะ ดูหวือหวากว่า อื มอืม เฮ้ยสามจังหวะด้วย สิบไปเลยถ้าเงี้ย ดูดิมันทำอย่างอื่นต่อได้นะน้ำแข็งแม่งยังโจเจโจเจโจเจอยู่ดิ โหยังเจ๋ง skill สามเป็นไงครับ อืมล่อนแล้วก็อ๋อโห skill ใช้ปุ๊บทำอย่างอื่นต่อได้เลย โดยที่ skill ยังทำงานอยู่สิบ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  เอ้คะแนน bug หรือเปล่าว่าตอนช่วงได้ ทำไมมัน ทำไมมันเออดู skill สี่ดิฮะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งหายก่อนหายก่อนหายเป็นปกติก่อน skill สี่ครับ อืม ห้าเต็มสิบ อย่างนี้ เฉยๆถึงจะนานก็เถอะแต่มันก็ไม่ได้อะไรมาก น้ำแข็งหล่นใส่หัวนี่ดูธรรมดาไปแล้ว skill ห้าครับ อืมอ๋อนี่เรียกพายุเออเรียกพายุโอเคอู้ วูซา โอเคฮะ ดูดิกดชาร์จได้ ป่ะไม่ใช่เว้ยกดกดไว้เฉยตัวปล่อยไว้เฉยอันเนี้ยโอเคครับห้าเต็มสิบ ครับ skill หกครับ อื ตาเป็นสีนี้ สิบเต็มสิบครับผมโอ้โห จูจูจูจิงจกมาแล้ว ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนี่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ All New Wolverine นะสำหรับดีไซน์เอาไปเลยสิบ สิบ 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 สิบอันนี้คือ ตอนนั้นเห็นในภาพโปสเตอร์นั่นคือสิบมาแล้วอะกะซื้อแน่นอนแต่ซื้อไม่ทันยังไม่ได้ลดราคาเนี่ย เออเดิม เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ก็เท่เท่ตลอดอยู่แล้วอันนี้ยิ่งเท่หนักเลย อ่าอันนี้อาจจะสิบไหลมารัวๆเลยครับยิ่งถ้าจะเกิด skill เท่ด้วยแล้วก็ คุณดูดีไซน์ดิเรารอเห็นนี้มานานแล้วหนึ่ง skill หนึ่งครับ ห้าเต็มสิบ skill สองครับ อืมเจ็ดเต็มสิบ skill สามครับ อันนี้เคาน์เตอร์ป่าวะไม่ใช่ ระเบิดพลัง buff เฉยๆเนาะ อืม แปดเต็มสิบครับดู skill สี่ครับผม อือหือ จักรยานอากาศเลย แปดเต็มสิบครับผม ดู skill ห้าครับ เฮ้ยเฮ้ย This is Wolverine Wolverine man สิบเต็มสิบแต่ว่ามันนานไปเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูดินานขนาดนั้นเลยเหรอ สิบเต็มสิบครับแต่นานมากเลยนะ มันควรนานจังวะ skill หกครับ อือหืออือหืออ๋อรวมพล อือหือ สิบเต็มสิบครับผม แม่แต่อันนี้นี่แม่งสองพ่อลูก ไม่ใช่ มีโลแกนมาด้วย X ซื้อเต็มสิบมีคนบอกว่า Iceman จริงเหรอ Iceman ผมยังไม่ได้ส่องเหรอ มันทะลึ่งตามมาทีหลังไงอันเนี้ย Iceman ใน X-Men Blue นะ ไอตัวที่ต้องเติมตังค์แล้วเอาเพชรมันซื้อนะ โถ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  ดีไซน์เดิมก็โอเค ดีไซน์ใหม่เอาชุดมาใส่ เฉยๆ ดูตัวอย่าง skill ครับ อย่างเลย โอ้โห ดีไซน์ไปห้าเต็มสิบ skill หนึ่ง เฮ้ย เหมือนเดิมปะวะ เหมือนเดิมปะวะจำไม่ได้ตอนนั้นนานมากเลยอะไอแมนอันเก่านานมากลืมฮะแต่อันนี้คือสิบแล้วนะ อันนี้สิบแล้วนะ เนี่ย โอ้โหมันมันเท่มากเลยอะ มันวิ่งไต่ทุกๆแล้วเป็นน้ำแข็ง อือหือ นานมากลืมแต่เท่จริงอะ skill สองครับ โอ้โห Ice Wave สิบเต็มสิบครับโอ้โหเท่มากอะ อันแน่มีแยกล่างโหล่างแยกมา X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  ด้วยห้าเต็มสิบ skill สี่ครับ เอ้าไอ้พวกนั้นเขามีเปลี่ยนท่าด้วยเวลาใช้ skill รออ๋อไม่ใช่มันแค่เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเฉยๆแต่ขยันทำงานอยู่นะ skill สี่ใหม่ แค่นี้เหรอเสกน้ำแข็งแล้วโปรยฝนลงมาเจ็ดเต็มสิบครับ skill ห้าครับ อ๋อนี่เหมือนเดิมนี่ใช่ไหม เจ็ดเต็มสิบครับผม X-Man เอ้ย Iceman แหม X-Man แฟนพัน X เลย หมดแล้วนะเนี่ยโอเคส่วนตัว Limited นั่นปล่อยไว้ patch หน้านะครับแล้วก็มี patch Black Widow ที่เราไม่ได้ส่องเลยเพราะเรารอหนังจะเข้าเนาะหนังใกล้เข้าเมื่อไหร่ก็ค่อยไปส่องเอาตอนนั้นโอเคสำหรับ patch Dawn of X นะฮะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ patch หน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับผมสวัสดีครับครับเย้เย้